สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม พี Mate นะคะ ก็วันนี้จะเป็น topic อะไรไปดูกัน ตั้งใจว่าจะตอบคำถามที่ไม่มีใครถาม แต่เราอยาก อยากที่จะบอกเผื่อว่าจะเป็นแบบเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะจะแบ่งเป็นสองประเด็น เป็นหัวข้อ topic topic แรกก็จะเป็นภาพโดยรวม แล้วก็ topic ที่สองก็จะเป็น topic ส่วนตัวนะคะ เราจะเริ่มที่ topic โดยรวมก่อน คือถ้าโทนสีกล้องเปลี่ยนโปรดรู้ไหมว่าเปลี่ยนจากถ่ายในโทรศัพท์แล้วก็มาถ่ายใน iPad นะคะ โอเค เริ่มคำถามแรก การเรียนการสอนเป็นภาษาอะไร การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ล้วน ยกเว้นสำนักสำนักจีน ธุรกิจจีนศึกษา แล้วก็นิติศาสตร์ ประมาณนี้ ต้องได้ภาษาอังกฤษเลเวลไหน คือสำหรับเราอะสำหรับเรานะ แค่เราคนเดียวนะ เราคิดว่า คือถ้าเอาแบบไม่ซีเรียสเลย ระดับแบบระดับสามก็จะโอเค แบบอ่านออกเขียนได้ เข้าใจ ฟังรู้เรื่องพูดได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่เลเวลแบบประมาณเราอย่างเงี้ย ประมาณแบบเลเวลหนึ่งเลเวลสองหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย เออฟังได้ เขียนอาจจะไม่ค่อย ถ้าให้พูดก็ติดขัดแต่สื่อสารได้ แต่แบบไม่ flow อะ เรียนหนักเหรอ เรียนหนักไหม เราคิดว่าเรียนมันก็น่าจะเหมือนมหาวิทยาลัยอื่นๆทั่วไป แต่ที่มันรู้สึกทำทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมันคือการแบบ การเริ่มใหม่ อย่างที่เราบอกว่ามันเป็น international ใช่ไหม มันจะเหนื่อยตรงเนี้ย เหนื่อยตรงที่แบบอะไรวะ อาจารย์พูดอะไรออกมา เราต้องมาแปลเป็นไทยอีกรอบอะไรเงี้ย สมองเราต้องผ่าน process แบบแต่ละ process อะคำถามที่สี่ห้ามแต่งไปรเวทเหรอ มันไม่เชิงว่าห้าม มันจะมีบางรายวิชาที่อาจารย์อนุญาตให้ใส่ไปรเวทได้ กับบางรายวิชาที่อาอาจารย์บอกว่า no อยู่ต้องยูนิฟอร์มเท่านั้นคำถามที่ห้าต้องอยู่หอในทุกคนหรือเปล่า คำตอบคือไม่จำเป็น ตอนช่วงโควิดมา คือนักศึกษาทุกคน นักศึกษาปีหนึ่งทุกคนต้องอยู่หอใน แต่ว่าหลังจากโควิดแล้ว เขาก็เปลี่ยนอยู่หอนอกก็ได้ ใช่ สามารถอยู่หอนอกได้ ข้อสอบยากจริงไหม จริง <laughs> สอบทุกข้อสอบขึ้นชื่อว่าข้อสอบมันยากหมด ที่มันยากเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ ใช่ ถ้า you มีพื้นฐานหรือว่า you แบบรู้ vocab เยอะอะ you แบบ อืม you ชนะ กู้กยศหรือกลอได้ไหม กู้ได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอกำหนดการ หมายถึงว่า คือที่ผ่านมาเขาก็กู้ได้กันหมดเลยนะ อย่างปีเราตอนนั้นเราก็กำลังกู้อยู่ เออ คือมหาวิทยาลัยนี้ก่อนจบจะมีการสอบ exit exam เราไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้หรือยังแต่ว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้แล้วกัน ก็คือเหมือนมันเป็นการสอบแบบว่า สอบก่อนจบอะเพื่อให้มั่นใจว่าโอเคที่ you เรียนมาทั้งสี่ปี มันแบบ you จำได้หรือเปล่า you สามารถเอาไปต่อยอดได้หรือเปล่า มันก็จะเป็นการสอบทุกอย่างของที่เราเรียนมาเลยตั้งแต่ปีหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะ Next topic นะคะ ก็คือเป็น topic ส่วนตัวนั่นเองอคำถามแรก เราเรียนสาขาอะไร คำตอบคือเราเรียนสำนักการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจทางการบิน ใช่ จริงๆชื่อยาวกว่านี้ แต่ว่าจำได้แค่นี้ประมาณนี้ค่ะ คำถามที่สอง ก็สาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร คำตอบคือ เรียนเกี่ยวกับ everything กับการบินเรียนแต่โอ้โห airplane aircraft jet bridge หรือพวกสายพานแบบประวัติศาสตร์ประวัติของการแบบเกิดเครื่องบินหรืออะไรเงี้ย แล้วก็จะมีให้เลือกสาย น่าจะปีสามที่ได้เลือกสายว่าจะไปสายบริการหรือว่าสายแบบสายอะไรนะ อีกสายหนึ่งเราจำไม่ได้แต่ว่าแต่ว่ามันมีสายบริการต่อมาเราเชื่อว่าทุกคนต้องสงสัยว่าเรียนสาขานี้จบไปเป็นแอร์ได้เลยป้าแบบไม่ต้องสมัครอะไรไม่ต้องไม่ยุ่งยากเท่าคนอื่น ไม่จริงนะคะ ไม่จริงคือต่อให้คุณเรียนสาขานี้แบบมานานหรืออะไรอย่างเงี้ย you ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้โดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องสัมภาษณ์อะนึกออกปะคือสิ่งที่เราเรียนอะมันเป็นแค่พื้นฐานที่คุณจะเจอในอนาคต ถ้าคุณจะเข้าสายงานนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่า ถ้าคุณจบจากนี่แล้วคุณจะสามารถเข้าทำงานกับสายการบินไหนก็ได้คือไม่จริงไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างย่อมมีการแข่งขัน อย่างเช่นครูก็คือเรียนครูจบมาก็ต้องสอบเข้าเพื่อบรรจุอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันคือคุณเรียนจบไปคุณก็ยังจะต้องหาทางสมัครเอง หาแบบฝึกงานเอง ส่งเรซูเม่เอง หรือสัมภาษณ์งานเองอะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่มีการแบบจะไม่มีการโอเคยัดนักศึกษาคนนี้ให้สายการบินนี้นะอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะจำไม่ได้ว่ากี่คำถามแล้ว แต่ว่าคำถามต่อไปก็คือ เรียนยากไหม ถ้าเฉพาะสาขาเราตอนนี้เราปีหนึ่งเทอมสองเรารู้สึกว่า ยาก ยากอยู่ ค่าเทอมแพงแต่คุ้มไหม สำหรับเราเราคิดว่าคุ้ม คุ้มถ้าคุณเลือกสาขาถูก ถ้าคุณเลือกสาขาที่คุณอยากจะเรียนจริงๆ แล้วคุณ happy กับมันจริงๆ นี่คือคุ้ม เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่าลืมนะว่ามฟลมันเป็น International University การเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเด็กคือได้คุณภาพเรื่องภาษาอังกฤษแน่นอนอยู่แล้วพื้นฐาน ไม่อย่างมากก็คือแบบปานกลางอ่ะ อืม พูดเลย แล้วก็ที่คุ้มก็คือแบบเรารู้สึกว่าสังคมที่เราเจอมา เรายังไม่ได้เจอสังคมที่แย่ เราเจอสังคมที่แบบดี แบบดีมากๆเลยอะไรเงี้ย อืม เราก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้ม อืม ขอปิดท้ายสอง topic สรุป topic โดยรวมนะคะ ก็คือถ้าใครอยากมาที่นี่ก็คือมาได้เลย แบบแนะนำ แนะนำมากๆ ถ้าใครสนใจ international หรือว่าถ้าใครสนใจ international แต่ว่าไม่มั่นใจก็คือก็มาได้เหมือนกัน คือสังคมที่จะหล่อหลอมให้คุณแบบ improve ตัวเองอะเพื่อแบบ practice แบบต่อไปให้มันดีขึ้นต่อไปอีกอะอืม ต่อไปสรุป topic ส่วนตัวของเรานะคะ ถ้าใครสนใจสาขานี้ก็มาเรียนด้วยกัน มาเรียน <laughs> มาเรียนด้วยกัน คือ คือที่เราเลือกทำคลิปออกมาเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใคร คือมันไม่มีใครแบบ <coughs> เป็นโควิดปะเนี่ย คือมันไม่มีใครถ่ายคลิปเกี่ยวกับสาขานี้เลย แต่มันน่าสนใจมาก มันน่าสนใจแต่ไม่มีใครที่แบบถ่ายคลิปออกมาเลย ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรหรือแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำละ คลิปนี้ก็จบแล้ว ถ้าใครสงสัยเรื่องไหนอีกก็คือพิมพ์บอกมาได้เหมือนเดิมนะคะ คืออันเนี้ยเป็นคำถามที่เราแบบคิดเองคร่าวๆ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ที่เวลามันเยอะเพราะว่าเราตอบแบบเราตอบยาว ถ้าแต่ว่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็คือบอกได้เดี๋ยวเราจะแบบตอบให้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียกเพื่อนเรามาตอบด้วย เพราะว่าเป็นการ discuss กันเนาะระหว่างเรากับเพื่อนว่า เออ ความคิดเห็นคุณกับฉันมันตรงกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs>